สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบสาวกอหญ้าหาข่าวมาให้กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะถือว่าคืบหน้าไปคืบหนึ่งแต่ว่าให้รอไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเข้าครม.วันนี้ไม่ทันนั่นเองครับพิมพ์ภัทรารับเงินชดเชยตัดอ้อยสด120บาทต่อตันชงครม.ไม่ทันในวันนี้นั่นเองครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมรับปากประชุมครม.วันนี้เสนอของเงินชดเชยช่วยเหลือตัดอ้อยสด120บาทต่อตันกรอบวงเงิน 8,000 ล้านบาทไม่ทันลุ้นชงครม.ครั้งหน้าขอรับคำตอบจากหน่วยงานก่อนนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือ 21 พฤศจิกายน 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ว่าในการประชุมครม.วันนี้ยังไม่ได้พิจารณาโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ปีการผลิต 2565/66 ซึ่งก็เป็นการจ่ายเงินชดเชยตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตันภายใต้กรอบวงเงิน 8,000 ล้านบาทหลังจากกระทรวงอุตสาหกรรมเสนอเข้ามาไม่ทันนั่นเองครับ สำหรับเงินชดเชยตัดอ้อยนั้นยังไม่ได้เสนอเข้าครม.ในวันนี้เพราะตอนนี้ยังต้องให้หน่วยงานต่างๆพิจารณาก่อนทั้งกระทรวงการคลังสภาพัฒน์การเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติและสำนักงบประมาณก่อนและหากได้รับคำตอบแล้วจะเร่งเสนอครม.ให้เร็วที่สุดเชื่อว่าจะเสนอในการประชุมครม.ในครั้งหน้านั่นเองครับนางสาวพิมพ์ภัทราระบุว่ายืนยันว่าเช่นนี้นั่นเองครับก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้หารือกับตัวแทนสมาคมเกษตรกรชาวไร่อ้อยทั้ง 37 แห่งซึ่งเดินทางมาเข้าพบเพื่อขอรับทราบถึงความคืบหน้าการดำเนินโครงการสนับสนุนเกษตรกรชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น PM 2.5 ปีการผลิต 2565/66 ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมยอมรับว่ากำลังเสนอบรรจุวาระการพิจารณาของที่ประชุมครม.เพื่อขอจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเป็นค่าตัดอ้อยสดให้ตันละ 120 บาทนั่นเองครับโดยที่ผ่านมานายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยระบุว่าปีการผลิต 2565/66 ยังไม่ได้รับการจัดสรรค่าตัดอ้อยสดและจะส่งผลถึงปีการผลิตในเดือนธันวาคม 2566 นี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องเพราะหากมีการเปิดหีบอ้อยแล้วยังไม่ชัดเจนเกรงว่าปัญหาอ้อยไฟก็จะอาจไม่ได้ลดลงเพราะต้องยอมรับว่าการตัดอ้อยสดเพื่อส่งเข้าโรงงานยังมีต้นทุนที่สูงริบนั่นเองครับนางสาวพิมพ์ภัทรากล่าวอีกว่าการปรับราคาน้ำตาลทรายอีกกิโลกรัมละ2บาทเพื่อนำเข้ากองทุนเพื่อแก้ไขปัญหา PM 2.5 นั้นกระทรวงอุตสาหกรรมยังอยู่ระหว่างหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะสรุปอีกต่อไปนะครับว่าจะขอขึ้นอีก2บาทหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับนี่ก็คือเป็นปัญหาที่ล่าช้าเริ่มจะชัดเจนมานิดหนึ่งเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ยังรอเงินในส่วนนี้อยู่และก็จะเข้าสู่ฤดูกาลใหม่แล้วของปีหน้าจะว่าอย่างไรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรวอนให้รัฐบาลชัดเจนและเร่งทำตรงนี้ให้เร็วไวด้วยนั่นเองครับชอบคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคืบหน้าว่าจะเข้าครม.อาทิตย์หน้าหรือไม่อย่างไรเราก็มาลุ้นด้วยกันนะครับ